มุมตรงนี้ก็น่าจะสวยนะ แต่ว่า มีเพื่อนเขาบอกว่าให้ขึ้นไปดูข้างบนว่าเงี้ย เดี๋ยวเรา ขึ้นบันได เหลือบนี้ ไปดูด้านบนกัน ขึ้นบันไดไปดูด้านบนกัน ตึกนี้เป็นตึกเก่า ตึกโบราณโบราณของซิดนีย์ ไม่สูงค่ะ สามสี่ชั้นเอง รู้สึกจะสามชั้นมั้ง เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปชั้นสามนะ อันนี้คือชั้นหนึ่งอ่ะ พื้นสีแดง อ่า เดี๋ยวดูนี่อีก นี่ชั้นนี้ อ่า ชั้นนี้ก็เห็นสวยอยู่นะ เห็นก็ถ่ายมุมนี้แหละมาโชว์กัน ก็มีการตกแต่งประมาณนี้เนาะ หลังคาสว่างดีสวย ด้านล่างก็เป็น ร้านค้าเป็นคาเฟ่ด้วย เมื่อกี้เพื่อนก็เพิ่งมาทานข้าวที่นี่เขา เขาส่งรูปมาให้ดูก็เลยเอ้ยอยากเห็นอยากเห็นก็เลยมาดู แต่เขาบอกว่า ดูด้านล่างจะ เห็นประมาณนี้แล้วแต่ว่าถ้าขึ้นไปด้านบนอะ เราจะมองจากมุมด้านบน ลงมา เดี๋ยวเรา ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งดิ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นบันไดซอกแซกอีกชั้นหนึ่ง ไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกัน ไม่สูงมาก เป็นตึกโบราณเขาจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ อันนี้ตึกนี้อยู่ที่ ใจกลางซิดนีย์เลยนะ เอามาชั้นบนสุด อืม เคาน์เตอร์ เป็นร้านอะไร จัดไฟสวยดี อ่า นี่ พื้นสีแดงทุกที่เลยอะ อ่ะ อันนี้เป็นชั้นบนที่เพื่อนเขาบอกว่า ถ้าอยากเห็นไฟสวยๆต้องมาดูด้านบนว่าเงี้ย เป็นไงบ้างคะ อ่า อันนี้เป็น บรรยากาศด้านบนสุดของตึก เขาบอกว่าเราต้องขึ้นมาดูด้านบนแบบนี้แล้วเราจะ เห็นว่าชัดๆอย่างเงี้ย ก็สวยอยู่เนาะ อืม สวยอยู่นะ ประมาณอย่างนี้ แต่ที่เขาถ่ายรูปมาสวยๆกันก็น่าจะเป็นจุดตรงนี้มั้ง เนาะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ เขาก็ทำความสะอาดด้วย คนช้อปปิ้งด้วย คนทานอาหารด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วด้านหลัง <laughs> ก็กำลังดูดฝุ่น สีสวยดีเนาะ อ่ะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใคร ใครอยู่นะ มาดูกันวันนี้พาเที่ยวในเมืองค่ะ อ่ะ พาเที่ยวในเมือง จริงๆแล้ววันนี้ตอนเช้าฝนตกอากาศครึ้มมาก ก็เลยแบบว่าออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ค่อยจะสะดวกก็เลยอะ แต่ถ้าไปรถไฟก็อยู่ในรถเนาะ เราก็ไม่เปียก เราก็มาอยู่ในตึกแบบเนี้ย เราก็ไม่เปียก อันนี้เป็นตึกที่อยู่เยื้องๆกับตึก คิว วี บี ค่ะ เมื่อกี้ไปเที่ยวที่ตึก คิว วี บี มาละ ก็เลยพามาดูที่นี่อีกที่หนึ่ง ก็สวยดีเนาะ จริงๆแค่นี้แหละไฟที่เขามาดูกัน แต่ว่าเขา เขาคงถ่ายรูปแบบว่ามุมนี้กันน่ะ แบบสวยดี อืม เดี๋ยว อ่า สวัสดีค่ะ ใครมาดูกับเรามั่ง วันนี้ Su Chano มาเที่ยวในเมืองค่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่า ถ้าสมมติว่าเราดูด้านหลังตรงนี้เนาะ มันก็จะแสงตะการตาประมาณนี้ ก็สวยอยู่เนาะ พามาดู สวยอยู่ สวยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมืองซิดนีย์กันไหม ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เมืองซิดนีย์กัน เดี๋ยวดูไฟตรงนี้อีกรอบ อันนี้เป็นด้านบนสุดของ ของอาคาร นี่เขาคงอลังการเพราะว่าพื้นอะ <laughs> เป็นสีแดงด้วยมั้ง แล้วก็ทำไฟ จริงๆทำเป็นตึกประมาณนี้เนาะ มีระเบียงให้เดินสองข้าง แล้วก็ หลังคาโล่งๆแบบนี้ ไฟมันก็สว่างลงไปถึงด้านล่าง สวยดีค่ะ อลังการ อ่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ วัชโน ตอนกลางคืนไฟน่าจะสวยกว่าใช่ค่ะ แต่ว่า <laughs> เราไม่สะดวกมาตอนกลางคืนเนาะ มืด แต่ว่าอันนี้ก็อากาศครึ้มๆ ไฟก็พอใช้ได้ แต่ว่าจริงค่ะ ถ้าเผื่อว่ามาตอนกลางคืนนะ คงจะอลังการมาก แต่ว่าวันนี้ก็เราวันหยุดเนี่ยนะคะ ก็แวะมาดูในช่วงวันหยุดกัน เอาดูใกล้ๆว่าเขาทำไงกัน สวยดีเนาะ อลังการมาก อ่ะ มีคนเข้ามาในเฟรม เดี๋ยวเราไปดู ไหนๆก็มาแล้วไปเที่ยวดูบรรยากาศที่ซิดนีย์กันไหมคะ มือสั่นๆไม่ว่ากันเนาะ มาคนเดียวถือกล้องคนเดียวแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวพาไป ตรงนี้เป็นตึกที่อยู่เยื้องๆกับ ที วี บี ซิดนีย์ค่ะ อยู่ที่ใจกลางเมืองซิดนีย์ เอ้ย มุมนี้สวยอะ ดูใกล้ๆหน่อย จัดได้สวยดี อลังการมาก อ่ะ อ่ะ วันนี้เนี่ย ตอนเช้านะฝนตกมืดฟ้ามัวดินมาก ทีแรกว่าจะไม่มาแล้ว เพราะว่าถึงไปก็ฝนตกมันมืดนะอะไรเงี้ย มันจะสวยเหรอ แล้วไปแล้วจะเปียกไหมอะไรประมาณเนี้ย ปรากฏว่าก็ขึ้นรถ ขึ้นรถไฟมา มารถไฟ พอลงจากรถไฟเข้าเมืองมาปุ๊บเว้ย ฝนหยุดแฮะ แล้วก็แดดออกมานิดนึง ก็ถือว่าโชคดี แต่ว่าก็ อ่า บรรยากาศ อ่ะ เดี๋ยวดู อันนี้เป็นบรรยากาศที่ตึกตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกถนนด้านหนึ่งของ อ่า อะไรดีล่ะ ที่เมืองซิดนีย์กัน เดี๋ยวพาไป เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวซิดนีย์ ไปดูว่าบรรยากาศเขาเป็นไงบ้าง คราวนี้ก็เดี๋ยวลงบันได บันไดสามชั้น เดี๋ยวลงบันไดกัน ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ที่ไหนฝนตกกันไหม ที่ไทยฝนตกไหม ที่นี่ซิดนีย์ค่ะวันนี้ฝนตก แล้วก็คาดว่าจะ อ่า ยังหนาวอยู่ไหม คุณวัชโนถามนะคะ อ่า ที่จริงหน้าหนาวหมดแล้วค่ะ เข้าหน้าหนาวผ่านไปแล้ว เข้าหน้า เข้าหน้า อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ แต่ว่าจะ แต่ว่าฝนมันตกไง เดี๋ยวดูอีก <laughs> มีคนเข้ากล้องหันไปอีกด้านนี้ เจ็บหนึ่ง เดี๋ยวพอมีคนเข้ากล้องกับเราก็ต้องแบบว่า <laughs> เปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อย อันนี้ยังอยู่ในตึกนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ออกไปนอกตึกกัน เดี๋ยวลงบันไดไปนอกตึกกัน ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกอากาศก็ ก็เลยหนาวนิดนึง แล้วก็คาดว่าจะตกตลอดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อ่ะ แออัดนิดนึง บันไดแคบ เดี๋ยวเราออกจากตึกนี้กัน คนเยอะ อ่ะ สูงๆแบบนี้จะได้เห็น เห็นแต่หน้าเราไม่เห็นนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ คือมันจะเป็นสถานที่ที่คนเข้ามาทานข้าวกัน แล้วก็ อ่า ตรงนี้สถานที่ที่สุมาวันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ อ่า ตึกที่สุมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า The Strand นะคะ หรือไม่ก็บางคนเขาจะได้ยินชื่อว่า The Strand Arcade คือเป็นตึกโบราณอยู่เยื้องๆกับอยู่เยื้องๆกับ อ่า คิว วี บี Building จริงๆแล้วว่าอยู่ตรงข้ามกับร้าน Apple เลยแหละ ถ้าใครอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ แวะเข้ามาดูค่ะ แวะมาดูไฟที่นี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศในเมืองตอนนี้ ตอนนี้สุก็ออกจากตึกนั้นมาแล้วนะคะ ก็ออกมาที่อีกถนนเส้นหนึ่งถนน Pitt Street นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูต้นคริสต์มาสอีกต้นหนึ่ง อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเที่ยวซิดนีย์กับ Su Chano ด้วยนะคะ อ่ะมีเพื่อนเข้ามาในกล้อง <laughs> ให้เขาออกไปก่อน ตอนนี้ Su Chano อยู่ที่ใจกลางเมืองซิดนีย์นะคะ อยู่ที่ถนน Pitt Street ค่ะ ถ้าใครอยู่ที่ซิดนีย์คงจะรู้จักกันดีสำหรับคนที่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้สุก็อยู่ที่ใจกลางเมืองของนครซิดนีย์ค่ะ ถนน Pitt Street แล้วก็กำลังจะพาเพื่อนไปดูต้นคริสต์มาส tree อีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นใหญ่ของซิดนีย์ค่ะ เดี๋ยวรออรอข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยไฟเขียวเราไปได้ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังเนาะเป็นบรรยากาศในเมืองของซิดนีย์ณตอนนี้นะคะ คือ คือเราก็เปิดเมืองแล้วอะเนาะ คือหมายถึงว่าให้ผู้คนเนี่ยออกมาทานข้าวดูหนังฟังเพลงข้างนอกได้แล้ว แต่ว่าถ้าเข้าไปในตึกอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยที่มันคนเยอะๆอย่างนั้นน่ะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ใส่หน้ากากกัน แต่ก็ไม่ได้บังคับ แต่ที่เขาจะบังคับกันก็คือบนรถเมล์กับบนรถไฟ แต่ถ้าเราเดินกันอยู่บนถนนแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถือว่ามันเป็นทางโปร่งทางโล่งเนาะ ก็ไม่ต้องใส่ ถนนที่สุเดินตอนนี้ค่ะ ไม่ใช่ถนนหลักของในเมืองนะคะ เป็นถนนที่แบบว่าเลี่ยงๆการจราจร เดี๋ยวถ้าเยื้องเข้าไปพอเลี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย จะพาไปดูถนนเส้นหลักในเมืองซิดนีย์ที่เขาทำรถไฟนำเที่ยวกันอ่ะเสียดายขึ้นไลฟ์ในโดยใช้ไลฟ์ของ YouTube เนาะเลยเลยไม่มีเพื่อนขึ้นมาอ่าดูด้วย คุณวัชโนถามว่ากำลังจะถามว่าต้องใส่หน้ากากไหม ถ้าเข้าไปในร้านโดยเฉพาะนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นร้านของใครของมันอะไรประมาณนี้เขาจะให้ใส่ แต่ในตึกเนี่ยไม่ได้บังคับ แต่ถ้าเป็นบนรถเมล์รถไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เขาก็บังคับให้ใส่อยู่ ไม่งั้นก็จะยังโดนปรับ โอเค เราเดินมาถึงอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ที่ชาวซิดนีย์เรียกว่า Martin Place นะคะ เดี๋ยวสู่ให้ดู เดินมาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นถนน Martin Place บรรยากาศก็สวยดีเสียดายมี <laughs> เสียดายรถรถอ่ารถ truck มาบังจอซะงั้น แต่อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คนจะมาถ่ายรูปกับต้น Christmas tree นะคะ เดี๋ยวดูเนาะต้นนี้เป็นต้นประจำปีเลยนะ เขาเพิ่งตั้งขึ้นเขาเพิ่งจัดขึ้นเมื่อสองสามวันที่แล้วเองอ่ะมันจะเห็นได้สูงไหม <laughs> อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสต้นหลักในซิดนีย์เลยค่ะ ที่คนเขาจะมาถ่ายรูปกันนะคะ อยู่ที่ Martin Place ที่อ่าเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูชื่อถนนอ่ะที่ Pitt Street นะคะ อยู่ที่ Martin Place อ่า ใครมาเที่ยวซิดนีย์กับ Su Chano ตอนนี้นะคะ วันนี้ Su Chano พามาดูต้น Christmas tree ค่ะ ต้นคริสต์มาส คือถ้ามาอย่างที่คุณวัชโนบอกถ้ามาตอนกลางคืนเขาเปิดไฟน่ะ คงจะสวย แต่อันนี้ก็สวยอยู่เนาะสวยอยู่นะ เดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งไหมให้เพื่อนๆเราได้ดูด้วยอ่ะ
How did you get this? I was just about to help you. Liz.
จริงๆทุกปีนะสุก็จะมาถ่ายรูปกับเจ้าต้นนี้แหละก็สวยดีเนาะ เป็นถนนหลักเออเป็นต้นหลักที่ทุกๆปีแล้วเขาจะเขาจะคือเป็นต้นเดิมนี่แหละเหมือนกับว่าลักษณะเหมือนเดิมแล้วก็ เขาก็จัดในช่วงที่จะถึงวันคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ต้อง ต้องหลบจากผู้คนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้หาที่นั่ง ต้นนี้ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ในซิดนีย์ อ่ะ เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะผู้คนก็มาถ่ายรูปกันอ่ะ <laughs> สงสัยเราต้อง ถ่ายจากมุมสูงประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ซิดนีย์ตอนนี้ค่ะผู้คนออกมาข้างนอกได้แล้วเขาก็จะมาเก็บภาพมาอ่าอะไรล่ะถ่ายรูปกับ ไฟคริสต์มาสหรือว่าต้นคริสต์มาสกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขามาเที่ยวกัน อ่าอยู่ใกล้ๆกับรูปป้าแมรี่ไหมเพิ่งเดินออกมาจากตึกป้าแมรี่เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ปรากฏว่าเขาไปดูไฟในตึกแมรี่แล้วอะ ไฟไม่สวยคือมันมืดๆยังไงไม่รู้อะก็เลยออกมาดูข้างนอกอะค่ะ แต่จริงๆก็เดินไปไม่ไกล <coughs> ถ้าเดินไปประมาณ สิบนาทีก็ถึงแต่นี้ก็ออกมาแล้ว โอ้ย มีมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งด้วยอ่ะอ่า
I thought you would love this.
เจเทีย
Santa sent you.
ใช่ ปรากฏว่า <laughs> เราต้องออกจากเฟรมเขาแล้วเพราะว่ามี มีกลุ่มพวกอ่าอะไรล่ะ <laughs> แต่งงานใช่ไหมเขามาทำถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกัน แหมก็มันเป็นสถานที่สวยเนาะใครๆก็อยากมากัน มุมนี้ มุมนี้คนเยอะมาก คนมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราหลบให้เขาถ่ายรูปกันก่อนแป๊บนึง มีแสงแดดนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าคงต้องกลับบ้านก่อนที่จะฝนตกลงมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ อ่า ตรงนี้เป็นซุ้ม อ่ะ เดี๋ยว ข้างๆกัน ข้างๆของ อ่า ตัวนี้เป็นซุ้มที่เขาไว้อาลัยทหารผ่านศึก คุณวัชโนบอกว่าบรรยากาศเปิดเมืองดูคึกคักดี ใช่ค่ะ ก็อึดอัดกันมานานเนาะ ไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านกัน อ่า ข้างๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะที่ไม่เป็นซุ้มเนี่ยค่ะ เป็น เป็นซุ้มทหารผ่านศึกที่เขาพอผู้คนเขามาดูบรรยากาศ อ่า ต้นคริสต์มาสอะไรกันเงี้ยเนาะ บางคนเขาก็จะมาวางพวงมาลัยพวงหรีดให้กับทหารผ่านศึกอะค่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้คนจะมาวางดอกไม้ไว้อาลัยให้สำหรับเหล่าทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะ เขาก็ทำอนุสรณ์สถานตรงนี้เอาไว้ ใครๆมาเขาก็ไม่ใช่ใครๆมาแหละ ไม่ใช่ทุกคนแหละที่รู้ แต่ว่าถ้าคนไหนที่เขาระลึกถึงอะไรประมาณนี้ เขาก็จะเอาดอกไม้มาวางตรงนี้ค่ะ สถานที่ตรงนี้ก็กว้าง ตึกตรงนี้ก็สวยดี สูง บรรยากาศถ้าถ่ายไกลๆก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่ะถือว่าเราได้ ภาพสวยๆ ของต้น คริสต์มาสกันแล้วเนาะที่เขาจะมาดูกันในช่วงนี้แหละค่ะเดี๋ยวสุจะพาออกไปดูถนนเส้นหลัก ของใจกลางซิดนีย์นะคะถนนเส้นหลักของซิดนีย์คือ George Street ค่ะถนนเส้นจอร์จเนาะ อ่าเมื่อก่อนเนี้ย ประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ย จะมี รถ รถราขับ วุ่นวายมากรถติดแล้วก็มีรถเมล์วิ่งด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ย เขาเปลี่ยนให้เป็นเส้นทางรถไฟ ในเมือง เป็น เป็นประมาณว่าถ้าเมืองไทยเราก็คือรถรางนะคือเมื่อก่อนเส้นตรงนี้เส้นถนนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ถนน อ่าจอร์จสตรีทเนาะ เป็นถนนเส้นหลักของ ซิดนีย์ค่ะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะถนนเส้นนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นถนนปกตินี่แหละมีรถราวิ่งปกติแล้วก็มีรถเมล์วิ่งปกติแต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาทำเป็น เส้นทางรถไฟเขาทำรางรถไฟอันนี้ขึ้นมาใหม่ แต่วันนี้เนี่ย แต่วันนี้เรายืนตรงกลางได้เพราะว่ารถไฟปิด <laughs> เราก็เลยได้อยู่ ตรงกลาง ใจกลางถนนรถไฟของซิดนีย์ประมาณนี้ ที่เห็น อ่ะ ที่เห็นไกลๆนู้นนะคะเป็นเป็นตึกป้าแมรี่ นะคะที่เป็นหลังคาสีเขียวตรงนั้นนะคะ ที่สุเพิ่งจะไปมาเมื่อสักครู่นี้ ก็เพิ่งจะเดินออกมานะคะ เห็นเป็นรางรถไฟใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเขาจะมี รถไฟเป็นรถราง ให้คนแบบว่าใช้บริการในเมืองเนี่ยไม่ต้องเดินกันวุ่นวาย แต่ว่าวันนี้ รถรางปิด ก็เลยกลายเป็นแบบว่าถนน รถไฟโล่งๆประมาณนี้ มีนกบินด้วย เป็นถนนคนเดินใช่ค่ะ วันนี้คนจะเดินกัน แต่ปกติแล้วถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะไม่เดิน เพราะว่าจะมีรถไฟเขาก็จะขึ้นรถไฟกัน แล้วก็รถไฟเนี่ยนะ หยุด หยุดบ่อยมากเหมือนรถเมล์อะ <chuckles> ที่เห็นที่เห็นตรงนั้นอะคือคือป้ายรถไฟ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสถานีรถไฟ แต่อย่างที่บอกวันนี้รถไฟปิดค่ะ ไม่ใช่รถไฟที่ไปเมืองนอกนะ จะเป็นรถไฟเฉพาะที่อยู่ในเมืองแค่นั้น บริการเฉพาะในเมือง เขาเพิ่งจะเปิดใช้เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว อ่า วันนี้ก็พาเข้ามาเที่ยวดูบรรยากาศในเมืองนะคะ คนอาจจะไม่ได้เยอะวุ่นวายมาก เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกฟ้ามืดอึมครึมมาก คนเขาก็เลยคิดว่า เออ อ่า คงจะตกทั้งวันอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยไม่ค่อยออกมากัน แต่ปรากฏว่าพอบ่ายๆมาเนี่ยฝนหยุดแป๊บหนึ่งผู้คนส่วนหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆเขาก็คงจะออกมาทันกัน เดี๋ยวสุก็คงต้องกลับบ้านก่อนที่จะฝนตกเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถเมล์รถไฟค่อนข้างน้อยก็จะต้องเตรียมการเดินทางให้พร้อมกันนิดนึงสำหรับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศในเมืองซิดนีย์กันคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วพอกลับถึงบ้านแล้วเนี่ยสุก็จะนำภาพแล้วก็ไฟของต้นคริสต์มาสทรีเนี่ยไปทำคลิปไว้ให้ดูกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกันวันนี้นะคะ ขอบคุณที่มาชมกันแล้วก็มาเที่ยวเมืองซิดนีย์ด้วยกันค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ